กลับเข้าสู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ปัดขวาหารักครับ ใน EP นี้เราอยู่กับอาร์มหนุ่มโสดที่เรียกว่าเนิร์ด 100%
คือเนิร์ดก็เข้าใจแล้วว่าเนิร์ดในความคิดหนูมันก็มี character เดียวแหละ
โอ้โห แต่งชุดอย่างกับคุณชายจุฑาเทพเลย
ใช่
เอาล่ะ อย่างที่บอกก็คือผู้ชายคนนี้เอาทำไปทำมาเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตอีกด้านที่น่าสนใจ
น้าบอกมีอีกมุมนึงแต่นึกภาพไม่ออกอีกมุมนึงมันจะไปทางไหนได้
เพราะนั้นเรามาสัมผัสอีกมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้นะครับ มาเลย
On my mind, jump, jump on it. Put 'em up, put 'em up, come and show me. I guess we'll never know. Oh, oh, oh. Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind.
โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห
แล้วทำไมมันไม่ออกมาลุคนี้ตั้งแต่แรก
โอ้โห
จะไม่ปิดไฟขนาดนี้
แหม ออกมาแป้นแลนเป็นลูกหมาโกลเด้นเลยทีเดียว
อ๋อคุณก็คือแต่งตัวสไตล์นี้
สไตล์นี้เลยสไตล์นี้เลย
ใช่ครับสไตล์นี้แต่ว่าสีก็แล้วแต่ว่าออกไปงานอะไรไปวันไหนใช่
เอาละตกอกตกใจกันหมด เพราะฉะนั้น
ตกใจมาก
เราทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ใหม่ทั้งหมดเลยละกัน แล้วอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าจะผมจะให้สัญญาณครับ ยังมีอีกหลายชุดให้ดูเลยครับ ไป
จากที่เห็นเนาะจาก VTR ก่อนหน้านี้ จะเห็นผมว่าผมเนี่ยเป็นคนแต่งตัวที่ว่าเนี้ยบเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงสแล็กอะไรพวกนี้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นแค่เฉพาะเวลาทำงานฮะจริงๆผมเป็นคนชอบแฟชั่นมากเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างแรงแล้วก็ตามเทรนด์แฟชั่นมากสีที่ผมชอบ ก็อย่างที่เห็นเลยฮะสีชมพูฮะแล้วก็แต่ง see-through บ้างเปิดออกบ้างหรือว่าเอวลอยบ้างถ้าเกิดสมมติว่าผมรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันมินิมอลไปเนี่ยผมอาจจะมี accessory เพิ่มเติมให้มันดูมีความ unique ให้ดูมีความเป็น art มากขึ้นถ้าเกิดผมใส่เสื้อเงินใช่ไหมอาจจะใส่กับเสื้อหนังที่มันเป็น see-through นิดหน่อยมีรูรูรูอะไรพวกนี้สีดำให้มันเข้าดูเป็นความเข้มขึ้นมาแต่มีความแอบเซ็กซี่อยู่หน่อยเอาพูดตามตรงว่าผมชอบสีชมพูแต่จริงๆชอบสีอื่นด้วยแต่ว่าสีชมพูเป็นสีที่ผมมองแล้วมันรู้สึกสบายตาสุดมันแบบ ว่าน่ารักดีจริงชอบของน่ารักแหละอะมีอะไรมีสีชมพูเราก็จะเลือกอย่างโทรศัพท์หูฟังกระเป๋าตังค์ก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยครับเคยมีไหมที่แฟนกับคนคุยบอกผมว่าแต่งตัวแรงไปจริงๆเนี่ยจะมีแค่บางคนที่ว่าผมแต่งตัวเซ็กซี่ไปไหมแล้วเขาไม่ชอบแต่ถ้าเกิดแต่งตัวแรงเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าส่วนมากคนที่ผมจะคุยด้วยเนี่ยจะค่อนข้างชอบการแต่งตัวด้วยอย่างเวลาผมโสดเนี่ยหรือว่าเวลาผมว่าเหงาๆแล้วกันผมก็ใช้ Tinder ตลอดเลยแล้วผมใช้ Tinder Platinum เวลาผมปัดนะผมดูคนเนี่ยหน้าตาหุ่นแล้วก็การแต่งตัวครับผมรู้สึกว่า3อย่างนี้มันเป็นappearance ภายนอกที่เราดูปั๊บเรารู้สึกว่าเรามองทุกวันอะถ้ามองแล้วมันสบายใจมันก็สบายใจอาจจะไม่เหมือนคนอื่นว่าต้องมองที่ภายในผมเลยบอกทุกคนเลยว่าผมเนี่ย มองที่ภายนอกก่อนเลยถ้าเกิดภายนอกมันใช่ภายในค่อยว่ากันผมเนี่ยจะไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวไม่เป็นแต่งตัวเชยครับเพราะว่ามันไม่มีศิลปะบางคนบอกว่าแต่งตัวเชยยังไงจริงๆคือมันเป็นการที่ว่าเราแต่งตัวมันไม่ match หรือว่าไม่เข้ากับตัวเราแล้วกันเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงบอกว่าแล้วอย่างนี้เธอแต่งตัวให้เราได้ไหม คือถ้าเกิดเขาโอเคที่ให้เราช่วยเราโอเคที่จะช่วยเขานะแต่อยากเลือกเครื่องสำอางไปโอเคก็ไปนั่งดูแล้วก็อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมเราเคยใช้อันนี้นะอะไรพวกนี้หรือว่าแบบให้เขาแนะนำเราก็ได้เดี๋ยวเขาจะแต่งเราหน้าเราเล่นเราก็ไม่ว่าครับตอนนั้นแล้วแต่ใช่ ถึงสาวๆทั้งหมดที่ยังเปิดไฟนะครับถึงผมแต่งตัวสายแฟร์แต่ยังอยากมีคน take care นะครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
มางี้แต่แรกก็จบแล้ว
ใช่ แล้วมันเหมือนแบบว่า
มา
เราเจอผู้ชายเรียบร้อยไปแล้วแบบพอเปิดห้องมันคือ Fifty Shades of Grey อ่ะ คือมันเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะเชยเชยไม่ได้เป็นผมเชยเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดนะ
ผมช่วยไหมฮะ
ไม่เลยผมจัดการผมเอง
ไม่เป็นไร
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอละ หุ่นเราด้วย เอาสูตรแล้วมาปิดอะดีแล้ว
ดูก่อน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 นี่ดูก่อน
ดูก่อนนี่ นี่
นี่ถ้าถอดกางเกงเอาหำออกมาลอง
ต่างกางเกงไม่ต้อง โอ้ย อยากจะซ่ากับเขา แต่เขามีของไง
โอเค
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งคือคุณก็ชอบทั้งสองบุคลิกไหม
ใช่ครับแล้วแต่สถานการณ์ครับเพราะว่าผมทำงานเป็นนายแบบด้วย
อ่ะมาถึงตอนนี้สาวๆก็แปลกใจ
แปลกใจมาก
ว่าพ่อหนุ่มว่าที่ด็อกเตอร์ติวเตอร์เนิร์ดคิดเยอะคำนวณความเร็วมอเตอร์ไซค์กับคนที่แบบโอ้โหแต่งตัวจัดมากนิ่นไม่เท่าไหร่ใน
อืม
VTR นี่เรียกว่าหนักเลย
ชุดดำอ่ะ อยากเอาไปยืนที่ร้านเลย
แต่เมื่อกี้มีประเด็นนิดนึงไม่รู้ว่าสาวๆฟังแล้วรู้สึกยังไงคุณไม่ชอบคนแต่งตัวเชย
<laughs> อืม
ผมเชื่อว่าเลยว่าทุกคนน่ะไม่มีใครอยากดูไม่ดีหรอกถูกไหมฮะเขาต้องอยากอยู่ดีแต่บางคนน่ะเขาทำไม่ถูกเขาไม่แน่ใจแบบนี้ผมว่าแบบช่วยได้พวกนี้แต่แต่งตัวเฉยว่าแต่งไม่แมทจริงๆจนแบบออกงานมันไม่ได้อะ
อ่ะเอาอย่างนี้ เราจะมาดูความเห็นคุณหน่อยนะฮะเราจะมีภาพสาวกับชุดต่างๆมาดูซิว่าแบบนี้คุณจะปัดขวาเพราะว่าใช่หรือจะปัดซ้ายเพราะว่าโนเลยเราลองมาดูกันว่าแต่ละรูปคุณคิดยังไงมาดูภาพแรกครับ
อืม
ไปไงชุดนี้ปัดขวาปัดซ้ายฮะ
ถ้าเอาแต่ชุดอะไม่ชอบครับ
ไม่ชอบนะฮะปัดซ้ายเลยเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
จริงๆผมว่าถ้าเกิด เสื้อมันสั้นขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็เสื้อข้างนอกอะจริงๆ มันก็ได้แหละครับแต่ว่ามันยังไม่สุดแค่นั้นแหละเฉย
อ๋อมันยังไม่ลงตัว
แล้วก็เห็นด้วยว่าเสื้อขาวควรสั้นขึ้น
อันนี้ปัดซ้าย
เพราะงั้นมันเทอะทะไป
อันนี้ปัดซ้ายไปรูปต่อไปครับ นี่ยังไงฮะได้ไหม
อันนี้ไม่เอา
ไม่ได้เลยครับอันนี้เพราะอะไรครับ
ให้มองเสื้อผ้าหรือมองหน้าด้วย
มองทั้งหมดเลยแล้วกันครับหาทั้งหมดเลย
เออโอเค
ครับ
ใช่ครับ
ชุดยังไม่ใช่
ชุดก็ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ลงตัวนี่สองรูปนะฮะปัดซ้ายหมดนะฮะ
ซ้าย
รูปต่อไปครับ เป็นยังไง
อันนี้เข้ากับผมครับ เข้าผมแล้วก็เข้าโทนแสงด้วยครับ
โอเค
สวยสี
หมายถึงว่าชุดกับทรงผมเข้ากัน
แสงด้วย
แสง
โทนแสงดี
ดูทุก
ใช่
โอเค
อย่าง
ดูตรงนี้มันโอเคมาก
เป็นการนำเสนอได้ดี
เอามาเสนอใน Tinder นี่คนปาดเยอะครับ
โอเค
โอเค
มาอันนี้ปัดขวานะฮะลูกต่อไป เป็นไงฮะ
อันนี้ได้ครับ
อันนี้ได้เลยนะ
อันนี้ก็มันจะมีความเซ็กซี่อยู่แล้วแหละแต่ว่าแฟชั่นมันเก๋ด้วยครับ
เก๋
เก๋ดีใช่
ด้วยกระเป๋าด้วยเสื้อตัวนอกด้วยกางเกงด้วยมีเข็มขัดอ
ใช่
c เซสซอรี่อะไรบางอย่าง ทรงผมท่าโพสรองเท้าบูทใช่ไหม
ใช่ครับดูภาพรวมใช่
อันนี้ได้เลย มาดู รูปต่อไปครับ เป็นไงฮะ
กระเป๋าสีอะไรสีชมพู ได้แล้วกันผมชอบสีชมพู
โอเคตัวนี้ชอบก็กระเป๋าสีชมพูส่วนประกอบอื่นๆชุดอื่นๆล่ะฮะ
เอาจริงผมว่ามันโอเคแล้วล่ะเพราะว่ากางเกงมันส่วนว่ามันโชว์ความเซ็กซี่หมดแต่ว่าไม่เซ็กซี่เกินไปแล้วก็มีโบเพิ่มความน่ารัก
ครับ เราได้เห็นมุมมองแฟชั่นที่ผู้ชายคนนี้เขามองผู้หญิงแล้วนะฮะ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวขนาดนั้นคุณ
เขาอาจจะสบาย
ไม่เป็นไรจริงๆคือผมมาแต่งเฉพาะออกงานกลับไปเที่ยวจริงๆเพราะว่าปกติอ่ะผมไปยิมอย่างตลอดเวลานั้นส่วนมากชุดจะเป็นชุดยิมมากกว่า
ครับ
ๆ
อ่า
ก่อนที่สาวๆจะตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายฮะถามตอบกันใน1 นาทีดีกว่ายกมือผมเรียกชื่อนะครับ พร้อมนะฮะ ไปครับโนเนชั่นครับ
อยากรู้ว่าไปเจอเพื่อนเราครั้งแรกอะค่ะ จะใส่ชุดอะไรไป
ต้องถามเขาก่อนครับว่าเขาจะแต่งเขาอยากแต่งตัวแบบไหนหรือว่าอยากให้เป็นทีมอะไรไหม
สมมติว่าแบบนี้
แบบนี้สมมุติเราก็อาจจะแต่งเข้าทีมหน่อย
อ๋อ โอเค
อาจจะ
เขาทีมกับเขา
ของผมอาจจะเป็นแค่เปิดอกหน่อยเฉยๆอะไรพวกนี้แล้วก็อย่างอื่นก็เขาเป็นคนเลือกครับได้ไม่มีปัญหา
อย่างผมถ้าเดทแรกผมจะใส่ชุดพระเจ้าตาไปเลยฮะ คือไหนๆกูแก่แล้วกูก็คอสตูมกูว่า
โทษนะคะ
เจ้าสาวฟรายพระมุนีฤาษีสิง
ไม่ใส่ชุดวันเกิดเหรอครับ
คุณอา
ไปเลย
ใส่ไปทำเลยครับเจ้าตา
<laughs> ใส่ชุดพระเจ้าตาไปครับไปที่โบเบอรี่นะครับ
ผู้หญิงตกใจหมด ยกสูงๆ
เชิญครับ
คือเราค่อนข้างมั่นใจว่าแต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ในกรณีที่คู่เดทของเรามีความชอบของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ เราจะ respect ในความชอบของเขาหรือว่าอยากจะให้เขาเปลี่ยน เราจะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ไงคะ
respect ครับ respect ผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าจริงผมก็รู้ว่าผมก็ชอบของผมเขาชอบของเขาใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยเราก็ถามลองไหมเฉยๆถ้าเกิดว่าลองก็ลองถ้าเกิดไม่ลองเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าว่า คู่เดทยังไงก็ต้องผ่านด่านแรกที่มันได้อยู่แล้วแต่แค่ความชอบเขาอาจจะแต่งแบบนี้ผมก็ไม่ว่าเขา
คือถ้าเกิดตัดสินใจเป็นคู่เดทกันมันคงจะผ่าน
ใช่
ผ่านการ
ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วใช่
ประมาณหนึ่งโอเค ไมมี่เชิญครับ
เลิกกับแฟนคนล่าสุดเพราะอะไรคะ
มันเป็นอะไรที่นานมากตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเลยครับ4-5 ปีแล้วมั้ง เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมยังอยากอยู่คนเดียวต่อแล้วผมต้องเรียนต่อต่างประเทศด้วย แล้วคือเราคบกันแค่2 เดือนเองตอนนั้นเป็นแฟนคนแรกเลยครับ ก็คุยกันเข้าใจแล้วก็เลิกกันเพราะว่าเขารู้ว่าเรายังอยากแบบ จัดการเรื่องของเราให้เรียบร้อยก่อน
ผมเลิกกับแฟนคนล่าสุดเพราะว่าครอบครัวเขาไม่โอเคครับ ลูกกับผัวก็ไม่โอเค
ครอบครัวควรจะเป็นพ่อแม่เขาคือเขามีลูกกับผัวแล้ว
ครับไปครับสปายครับ
เว้ย
ข้อเสียของตัวเองที่แฟนเก่ารับไม่ได้ค่ะคืออะไรคะ
เออ
ข้อเสียของตัวเอง
ถ้าเกิดว่าแฟนคนแรกเลยเนี่ยไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคนคุยเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่คุยกันไม่เคยรู้เรื่อง เขามาโกรธผมผิดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรตรงไหนแล้วผมถามเขาก็ไม่บอกเขาบอกว่าต้องรู้เอง แบบว่าถ้าเกิดเราโตแล้วต้องรู้เองแล้วผมก็ไม่รู้อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะรู้ว่าแบบ3-4 เดือนแล้วเขาบอกว่าเขาโกรธมากนะแล้วเราก็แบบทำไมไม่บอกเราจะได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้
สุดท้ายที่เพิร์ธแล้วกันครับ
งานอดิเรกชอบทำอะไรคะ
งานอดิเรกใช่ไหมครับออกกำลังกายครับผมออก6 วันต่ออาทิตย์ แล้วก็ดูการ์ตูนดูหนัง แล้วก็จริงๆงานอดิเรกผมมันค่อนข้างมากเพราะว่าผมมาแล้วแต่ว่าชอบอย่างอยากลองไปปักโคเซ่
โคเช
โคเช่ใช่
โอเค
ก็เลยไปลองถักดูประมาณ4-5 ชั่วโมงครับแล้วก็เริ่มท้อใจว่าเสื้อตัวหนึ่งมันนานมากเลยครับ
โคเชคือเข็มเข็ม
ใช่เข็มๆที่มันเป็นแท่งเดียวแล้วสอดเชือกเข้าไป
เป็นอ๋อเป็นเข็มเข็มนั่นคือโคเช
แท่งเดียว ฮะแล้วมันถักเป็นเสื้อได้เลยเหรอ
ได้
ได้
โอเค
อันนี้ knitting อันนี้ cross stitch ผม
อ๋อ
จะ
เคยไปปักเหมือนกันสนุกดี
คืองานอดิเรกแล้วแต่ความสนใจของเขาว่าช่วงนั้นเขาสนใจอะไรเขาก็จะไปเรียนไปทำ
ใช่ก็จะ
ชอบอะไรใหม่ๆ
เอาล่ะ
ดูเอาเอง
มาแล้วครับสาวๆ9คนตัดสินใจครับ คุณกำลังเจอกับผู้ชายที่มีส่วนผสมน่าสนใจมากซ้ายจัดขวาจัดเลยบทจะ nerd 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 พ่อแม่
อืม
เนิร์ดแบบ so fucking nerd เลยล่ะบทจะแต่งตัวก็
สายแฟร์
จัด ฉ่ำชมพูฉ่ำจัด สร้อยเซยฟุ้งฟิ้งปะกิ้งปะกัง
ซ้ายสุดขวาสุดขึ้นสุดลงสุดไม่มีตรงกลาง
ตัดสินใจเลยผู้ชายที่มีส่วนผสมหลายอย่างปะปนกันแบบนี้
มันน่าสนุกนะ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ